วันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมา พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี เดินทางพร้อมรัฐมนตรีจากหลายกระทรวง ลงพื้นที่ในจังหวัดนครสวรรค์ เพื่อแจกสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุ บึงบอระเพ็ด จังหวัดนครสวรรค์ ตามนโยบายเรื่องลดความเหลื่อมล้ำของสังคม ด้านที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน ภายใต้โครงการธนารักษ์ประชารัฐ
ผมขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ ในการเช่าที่ดินราชพัสดุภายใต้โครงการธนารักษ์ประชารัฐ ตามนโยบายของรัฐบาล ต้องขอขอบคุณกระทรวงการคลังกรมธนารักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องซึ่งได้ร่วมกันดำเนินการโครงการนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอให้ดำเนินโครงการ ครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศเพื่อทำให้ประชาชนได้มีที่อยู่ที่อาศัยที่ทำกินมีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และขอให้กิจกรรม ที่จัดขึ้นในครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ
และนี่คือธนารักษ์ประชารัฐครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับ
ที่ดินของบึงบอระเพ็ดเนี่ยนะครับมีพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลนะครับปีนี้เนี่ยกรมธนารักษ์ก็กำลังเร่งที่จะสำรวจที่ดินของธนารักษ์ในทุกจังหวัดทั่วประเทศตามบัญชาของพระท่าน พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับที่ดูแลเรื่องน้ำเรื่องที่ดินทำกินให้กับพี่น้องนะครับก็จะทยอยไปมอบที่ดินเช่าให้กับพี่น้องประชาชน ในทุกจังหวัด
การมอบสัญญาเช่าในวันนี้เป็นการมอบสัญญาเช่าให้กับประชาชนที่อาศัยทำกินบนที่แปลงหมายเลขทะเบียนที่นว339ใช้ราชการกรมประมงบึงบอระเพ็ดครอบคลุม 14 ตำบล 3 อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอเมือง อำเภอชุมแสง อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งมีประชาชนที่มารับมอบสัญญาเช่าในครั้งนี้จำนวน 1,025 ราย
ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยครับ ชาวบ้าน มีโอกาส มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง มีศักดิ์และสิทธิ์ในที่ดินทำกินในที่ดินอยู่อาศัย ก็ต้องขอขอบพระคุณทาง รัฐบาลเป็นอย่างสูงครับ
<laughs> อยากจะดีใจอยากได้อย่างนี้มานานแล้ว ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ทำแบบเนี้ย
ที่ผ่านมากรมธนารักษ์ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาลและกระทรวงการคลังได้เร่งรัดในการดำเนินการสอบสวนสิทธิ์และมอบสัญญาเช่าที่ดินราชพัสดุให้กับประชาชน โดยเน้นให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน ซึ่งถือเป็นความคุ้มค่าที่มากกว่ารายได้ที่กรมธนารักษ์ควรจะได้รับเป็นอย่างมาก โดยจะมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินของประชาชนอย่างต่อเนื่อง
ก็ไม่ได้มองตรงนี้เป็นรายได้เลย เราถือว่าเราการที่ให้เช่าไร่ละ20 บาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระของพี่น้องประชาชนนะครับคือเป้าหมายเราอยากให้ที่พี่น้องประชาชนมาทำสัญญาเช่าเนี่ย 7,000 กว่ารายเนี่ยให้แล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้นะครับ ก็คิดว่าตรงนี้ก็จะได้เป็นรูปแบบ ที่เป็นต้นแบบก็ได้นะในการที่บริหารจัดการที่เนี่ยมีการใช้ที่รับสู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ
สำหรับการมอบสัญญาเช่าที่ราชพัสดุดังกล่าว จะเป็นการให้สิทธิการเช่าเพื่ออยู่อาศัยและประกอบการเกษตร ให้แก่ผู้ที่เข้าครอบครองที่ราชพัสดุโดยไม่ได้รับอนุญาต และอยู่ก่อนวันที่ 4 ตุลาคม 2546 และไม่โต้แย้งกรรมสิทธิ์ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องสิทธิทำกิน และที่อยู่อาศัยให้แก่ประชาชน ให้เข้าสู่ระบบการเป็นผู้เช่ากับกรมธนารักษ์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ยกระดับคุณภาพชีวิต ลดความเหลื่อมล้ำของสังคม มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น